การขยายเวลาแบ่งเบาภาระเกษตรกรจากโรงปุ๋ยพลังชีวิต เนื่องในวาระดิถีมหามงคลในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และในวันที่ ห้า มิถุนายน เป็นวันสำคัญของชาวอโศก คือเป็นวันที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ มีอายุครบ แปดสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ และเป็นวันอโศกรำลึกค่ะ ทางโรงปุ๋ยพลังชีวิตจึงขยายระยะเวลาในการลดราคาปุ๋ยแต่ละประเภท เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่เกษตรกร จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน มีรายการดังนี้ค่ะ รายการที่ หนึ่ง ปุ๋ยเม็ด ใช้หว่าน เหมาะกับนาข้าว ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ปกติ สองร้อยยี่สิบ บาท ขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบห้า กิโลกรัม ปกติ หนึ่งร้อยสิบ บาท ขาย เก้าสิบ บาท รายการที่ สอง ปุ๋ยเกล็ด ใช้หว่านระยะใกล้ หรือใช้โรย เหมาะกับพืชผัก พืชไร่ พืชสวน ไม้ประดับค่ะ ห้าสิบ กิโลกรัม ปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ขาย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบห้า กิโลกรัม ปกติ แปดสิบห้า บาท ขาย เจ็ดสิบ บาท รายการที่ สาม ปุ๋ยผง ใช้โรยค่ะ เหมาะกับพืชผัก ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้กระถาง หัวเชื้อ ปุ๋ยหมัก ห้าสิบ กิโลกรัม ปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขาย หนึ่งร้อยสิบ บาท ยี่สิบห้า กิโลกรัม ปกติ หกสิบ บาท ขาย ห้าสิบห้า บาท และรายการที่ สี่ ปุ๋ยรุ่งค่ะ
ปุ๋ยที่มีการผสมผ่านการหมักการผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเราจำหน่ายให้เกษตรกรเกษตรก็จะอยู่ในตันละ สองพัน บาท ตันละ สองพัน บาท ค่ะ ก็คือถ้าไม่เอาแบบบรรจุกระสอบนะคะ จะตักไปมีรถบรรทุกมาใส่ก็ได้เลยตันละ สองพัน บาท
ปุ๋ยสะอาดเพื่อช่วยฟื้นฟูดูแลดินและสิ่งแวดล้อม ทั้งบำรุงพืชผักพันไม้ให้มีผลผลิตดี ย่อมสร้างสุขอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงให้แก่ผู้บริโภคและเกษตรกรเอง ซึ่งเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่หน่วยงานสาธารณสุขจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ค่ะในฐานะประชาชนที่เราทำได้ โรงปุ๋ยพลังชีวิต ทุกขั้นตอนการผลิต ชาวบวรราชธานีอโศกจึงขอส่งพลังชีวิตให้แก่เกษตรกรทุกท่าน ปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ